ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Smartphone Secret ช่องอัปเดตสมาร์ทโฟนใหม่ของคุณที่เราจะมาเปิดเผยความลับและเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด วันนี้เรามีบางสิ่งที่น่าสนใจมากๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งกับสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในปีนี้ นั่นคือ Nokia ห้าร้อย ห้าจี ใช่แล้วครับคุณไม่ได้ฟังผิด โนเกียกลับมาอีกครั้งในวงการสมาร์ทโฟน และคราวนี้พวกเขามาพร้อมกับรุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับเทคโนโลยี ห้าจี อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญมากสำหรับแบรนด์ที่เคยเป็นตำนานในยุคมือถือปุ่มกด Nokia ห้าร้อย ห้าจี คือความพยายามใหม่ของโนเกียที่จะกลับมาสู่ตลาดสมาร์ทโฟนอย่างมีศักดิ์ศรี แอลมันก็มีหลายสิ่งที่น่าพูดถึงมากๆ ดีไซน์ของ Nokia ห้าร้อย ห้าจี นั้นเรียบง่ายแต่ดูทันสมัยตัวเครื่องมีความบางเบาแต่ก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงเวลาถือในมือ วัสดุที่ใช้มีคุณภาพและการจัดวางของกล้องด้านหลังนั้นก็ดูลงตัว เหมือนกับว่าโนเกียต้องการให้มันเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่หวือหวาแต่เน้นความทนทานและประสิทธิภาพ หน้าจอของมันมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นิ้วซึ่งถือว่าใหญ่พอสำหรับการดูวิดีโอ เล่นเกมหรือใช้งานโซเชียลมีเดีย ความละเอียดหน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี บวกให้ภาพที่คมชัดสีสันสดใส และยังรองรับอัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมนั้นลื่นไหลมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา หนึ่งในจุดที่น่าประทับใจของ Nokia ห้าร้อย ห้าจี คือการรองรับเครือข่าย ห้าจี อย่างเต็มรูปแบบซึ่งในราคาที่ไม่สูงเกินไปก็สามารถให้ประสบการณ์การใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้แบบไม่สะดุด ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอความละเอียด สี่เค การสตรีมสดหรือแม้กระทั่งการดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ ก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและเสถียร ชิปเซ็ตที่ใช้ใน Nokia ห้าร้อย ห้าจี เป็นแบบ Octa-Core รุ่นใหม่จาก Snapdragon ซึ่งสามารถจัดการกับการใช้งานหลายแอปในเวลาเดียวกันได้อย่างไม่มีปัญหาแรมที่ให้มาก็มีตั้งแต่ หกกิกะไบต์ไปจนถึง แปดกิกะไบต์แล้วแต่รุ่นที่คุณเลือกส่วนความจุก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป และยังสามารถเพิ่ม microSD ได้อีกด้วย กล้องหลังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Nokia ห้าร้อย ห้าจี มาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ เอ็ม พี พร้อมกับกล้อง ultra wide และ macro ที่ช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นวิวกว้างๆภาพใกล้ๆหรือภาพในที่แสงน้อยก็ยังทำออกมาได้ดี ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก เอ็ม พี ก็เพียงพอสำหรับสายเซลฟี่และวิดีโอคอล แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด และเมื่อถึงเวลาต้องชาร์จก็ไม่ต้องรอนานเหมือนในอดีตอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่ทำให้ Nokia ห้าร้อย ห้าจี เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันอย่างแท้จริง ซอฟต์แวร์ที่ติดมากับเครื่องคือ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแบบ Pure Android ไม่มีแอปขยะไม่มีโฆษณาแฝงทำให้การใช้งานนั้นลื่นไหลและปลอดภัยตามแบบฉบับของ Android One ที่โนเกียยังคงยึดมั่นนอกจากนี้ยังได้รับการอัปเดตความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอและยาวนานกว่าแบรนด์อื่นในระดับเดียวกัน Nokia ห้าร้อย ห้าจี อาจไม่ใช่สมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดหรือมีฟีเจอร์หวือหวาแบบ flagship แต่สิ่งที่มันทำได้คือการเป็นสมาร์ทโฟนที่เชื่อถือได้ ใช้งานจริงได้ในทุกๆวัน และให้ความรู้สึกมั่นใจว่าเครื่องนี้จะอยู่กับเราไปได้นาน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ทั้งหมดนี้คือความลับของ Nokia ห้าร้อย ห้าจี ที่เรานำมาเปิดเผยในวันนี้ หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ไม่ตามกระแสแต่เน้นคุณภาพ ใช้งานได้จริง และมีราคาที่คุ้มค่ารุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ ถ้าคุณชอบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะมาเปิดเผยความลับของสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆอีก